หน้าข้าวก็เดาะหาหยัง
อ่ากินข้าว
โดยชนแชบกินข้าวกับหยัง
นกกินข้าว
โดยกินรส
ขอบใจ เอฟ ซี ผู้มีน้ำใจแบ่งปัน เหมือนฟ้าบันดาลให้สร้างรายการนี้มา ช่วยเหลือคนทุกข์คนจนหรือคนด้อยกว่า ด้วยแห่งศรัทธา บุญนำพาได้มาร่วมทาง
สบายดีสบายดีอ่า เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะที่เขามาชมคลิปวิดีโอของสาวนกเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกน้อยบ้านนาเช่นเก่าเช่นเคยเนาะทุกคนเนาะอ่าเฉพาะมื้อนี้เนาะสาวนก และบ่าวบุญนำก็จะได้ อ่าเข้าไปหาพี่น้องเผ่าตองเหลือง <laughs> จะได้เอาอ่าเป็น อ่า หน่ออ่าหน่อไม้ว่านทุกคน จะเอาอ่าหน่อไม้ไป ไว้เนาะจะเอาหน่อไม้ไปไว้แล้วก็มือ น่าจะเป็นมืออื่นมือแล้วก็บ่าวบุญนำก็จะได้ไปปลูก ส่วนลูกบุญมีสาวนกก็ให้อยู่นำ เอื้อย <laughs> ให้อยู่นำเอื้อยของสาวนกเนาะ ส่วนสาวนกและบ่าวบุญนำก็จะได้เอาอ่า เป็นหน่อไม้แล้วก็ เอาใส่ท่อยาง ไปไว้ที่หมู่บ้านใหม่ เนาะซึ่งบรรยากาศนั้นจะเป็นแนวใดก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะทุกคนเนาะ
ขอบใจ เอฟ ซี ผู้มีน้ำใจ แบ่งปัน เหมือนฟ้าบันดาลให้สร้างรายการนี้มา ช่วยเหลือคนทุกข์คนจนหรือคนด้อยกว่า ด้วยแห่งศรัทธา บุญนำพาได้มาร่วมทางขอบใจแฟนเพลงที่สมว่าเก่งอีหลี ขอบใจ คนดีที่คอยเข้าใจ เคียงข้าง ตลอดเวลาที่ผ่านมาบ่ได้เหินห่างอุปสรรคแม้นยากขวางทางสู้เพื่อหวังเส้นทางยาวนานสร้างกุศล ผลบุญด้วยใจเต็มร้อย สะสมไว้ทีละน้อย พลอยให้จิตใจซื่นบาน บุญพลา ได้มาทำบุญห่วมทานขอบใจให้เป็นสะพานบุญ เมื่อท่านส่งมา บ่ลืมพระคุณที่เคยเกื้อกูลช่วยเหลือน้ำใจจูนเจือเอื้อเฟื้อแบ่งปันให้ มา สองมือพนม กราบก้มไว้วอนเท วาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วในโลกาคุ้มครองรักษาผู้มีน้ำใจ สร้างกุศล ผลบุญด้วยใจเต็มร้อย สะสมไว้ทีละน้อย พลอยให้จิตใจซื่นบาน บุญพลา ได้มาทำบุญห่วมทานขอบใจให้เป็นสะพานบุญ เมื่อท่านส่งมา บ่ลืมพระคุณที่เคยเกื้อกูลช่วยเหลือน้ำใจจูนเจือเอื้อเฟื้อแบ่งปันให้ มา สองมือพนม กราบก้มไว้วอนเท วาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วในโลกาคุ้มครองรักษาผู้มีน้ำใจ
โอเคนะทุกคนตอนนี้พวกเราก็ เดินทางมาฮอดอ่าจุดที่รถเฮาคาเนาะ
แม่น เดี๋ยวนี้สะดวกสบายแล้วยามแม่จันทลีคำวงซ่าเพิ่นเป็นคนที่อาจ้างรถจกอ่ากวดออกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะนี่
หน่อย
ยามฝนก็ไปได้ละบัดนี้นะยามแลงแห้งไปได้ ขอบคุญขอบคุณเด้อทางยาแม่จันทลีคำวงศาของลูกเนาะเพิ่นบอกพี่น้องเอ้ยโอ้ยคันเพิ่นบ่มา อ่าช่วยแม่นี่ ก็ถือว่าคือดังที่เห็นแหละฝนตกมานะ จนได้ลากได้แก้จังซั่นแหละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็บ่คาแล้วไปสะดวกสบายแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ดีอกดีใจขอบคุณทั้งแม่หลายๆให้อยู่ดีมีแห่งเด้อ รถซิงผู้ใดนี่มาเข้ามายัง
เขาจะมาให้เขาบอก
ฉีดยาฆ่าหญ้าบ่หรือว่าจัง
ด้วย
เรามาใส่แก๊สแตกบ่ โอ้เนาะเขามาตัดไม้
ได้
ตัดฟืน นั่น
เขามาเอาฟืนไม่แห้งนี่
มันไม่ตายเลยแหละคันเขาบ่ตัด เขา เขาบ่ตัดเขาก็เขาก็คือว่านะปานกับป้าละลาซื่อๆนี่แหละอนามัยออกคือกัน
มันอัน มันฮาร์ดมาส่วนค่ะเด
แม่น บ่อยู่เดินดินเฮา นั่นดอกไม้ตาย
ได้ เออไออันหน่อไม้กับท่อยางแม่น ผู้ใดให้
อ๋อหน่อไม้กับอันท่อย่างนี่แหละแม่น อ่าโปรเจกต์นี้เป็นของอ่าการช่วยเหลือของยาแม่เจวอน อ่าแล้วก็ทางพ่อสมแพงอ่าแม่เจวอนเพิ่นอยู่ทางสหรัฐอเมริกาก็คือดังทางอ่าดัลลัสเท็กซัสทางพ่อสมแพงก็อยู่ทางออสตินเพิ่นช่วยกันคนละหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญนะนะอ่ารวมเป็นอ่าสามร้อยเหรียญเนาะเพิ่นช่วยในการซื้อถือว่าอันนี้เป็นชุดที่สองอ่าชุดที่หนึ่งก็ปลูกไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะงามแล้วเริ่มขึ้นแล้วอันนี้มันชุดที่สองเด้ออันนี้นะอ่า ชุดที่สองในการคนย้ายมัน
ได้ ขอบบุญขอบคุณแม่เจียวอนแล้วก็พ่อสมแพงเนาะที่ได้ ช่วยเหลือพวกเรา
มามาเอาข้าวมาเอามาเอาของกินมาไว้
สาวลี
ไปมีผู้ใดแน่ไม่ทอมีอยู่บ่ มามา กำลังกินข้าวบ่มาเอาเครื่องกันไว้ยันค่ำไว้ กำลังกิน
กำลังหาผ้าเขา
เออกำลังอ่านข้าว
<laughs> ด้วย
เออวันนอนเราเข้าไปเบิ่งเป็นจังได โอ้แท้จริงนี่ เอออ่ะแท้จริงเนาะเอาไปส่งกันได้เลยเพราะอันนี้อาชีพแบกไปมันเป็นเวียกของผู้ชายนี่ มีแต่ซ้ำนี่แหละ
ได้
เนาะ
เอ นี่เพิ่นก็ปลูกต้นพร้าวทุกคน ปลูกเรียบหมดแล้ว นี่ โอ้ย กกมักฮุ่ง ที่สาวนกและบ่าวบุญน้ำได้พากันมาปลูกเนาะ เพิ่นเฮ็ดแผงโซลาร์เซลล์ เอาปัดโธ่ โดย นกมาแล้ว ลูกนกมาแล้ว ทุกคน เบิ่งพอเท่าจัน สบายดี <laughs> เด้ย หน้าเข้าก็เดาะหายัง <laughs> ทุกคน
ถ้ากินข้าว
<laughs> เด้ยชนแชบกินข้าวกับยัง
กิน
อ่า กินข้าวกับแกงซีน แซ่บๆเด้อ นี่ ลูกเอาอัน นี่ ตับไก่ เอาตับไก่มาไว้ให้ เพราะว่าเพิ่นมักกินทุกคน สาวลี่ กินตับไก่บ่ โดยเอ้ยมีของกินแล้วเนอะ โดย นี่เด้อ ตับไก่อัน เอ้ยนกกับไอ้นำเอามาไว้อยู่เฮือนเฮาจันนี่เด้อ ไปเบิ่งสาวลี่กันเด้อ นี่ สบายดี
ไปอี
โดยกินข้าวกับหยัง
ขึ้น ไม่ฮันนอชิ้น
โดยแกงนอซาซีน แซ่บๆเด้อ
เอื้อย
โดย
อีนกกินข้าว
โดยกินโลด กินแซ่บๆผู้ใดเป็นผู้ขวา สาวลี
แม่เนี่ย
อ้าว <laughs> เจ้าครัว นี่ เจ้าหรือว่าสาวลีเป็นคนครัวเป็นคนแกง แซ่บบ่ <laughs> ผู้ใดก็ว่าผู้นั้นเป็นคนครัว
หมดไล่เถอะ
แต่ละมือก็ ซอยกันเนาะ นึ่งนึ่งข้าวนึ่งก็ครัวกิน ครัวกินก็ซอยกันนึ่งข้าวก็ซอยกัน เดี๋ยวไป ยามแม่เฒ่าแพทย์ก่อนเด้อ
บักคุณไปตอนนี้เห็นบ่
อ้าวออกไปข้างนอกพุ่นเออบ่เห็น
อืม เห็นไป ไปนอกพุ่น
เออ
อยู่คุณมาตอนนี้ไปพุ่น
บ่เห็น ไปหาแม่เฒ่าแพทย์ก่อนเนาะ นี่อันนี้ก็กินข้าว สบายดี <laughs> แซ่บบ่ เลย แมวแมว เพิ่นกินข้าวสาวลีกะ จะดีได้สาวลีนี่ คั่วแล้วเพิ่นก็แบ่งให้ผู้นั้นแบ่งให้ผู้นี้ เพิ่นก็ตักให้พ่อเฒ่าจันกินแล้วก็แบ่งมาให้แม่เฒ่าแพทย์กิน <laughs> เอ้าได้แมวมาแต่ไสลี่ อ่า เลยแมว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 ไล่แมวเด้ เอ้แมวอีกินลงถ้วย นี่ทุกคนเดี๋ยวสาวนกจะมา เบิ่งเหือนบ่าวบุญนำก่อน <laughs> สาวนกก็บ่ได้มา ตั้งแต่ปลุกมาเนาะสาวนกก็บ่ได้มาจักเทื่อ นี่เป็นเฮือนของบ่าวบุญนำเนาะเพิ่นก็เฮ็ดอ่าเป็นสร้างเก็บเครื่องแด่แล้วก็เป็นเฮือนแด่เฮือนเซา บอนบ่าวบุญนำนอน ส่วนสาวติ๊กและแม่เฒ่ามิตรก็เพิ่นพากันไปเสียหญ้ามันต้นว่าซั่น <laughs> ลงมาก็ว่าเพิ่นเสียหญ้ามันต้นอยู่เนาะโอเคนะทุกคนเดี๋ยวสนุกไปเอา <laughs> กระเจนำบ่าวบุญนำเดี๋ยวจะพาทุกคน เข้าไปเบิ่งเฮือนบ่าวบุญนำเพิ่นเอาเครื่องที่อ่าเขาเจ้าบริจาคมาให้มาไว้แล้วเนาะนี่จะมืดได้เลยทุกคน <laughs> เพราะว่าเป็นตอนแรงแล้วเนาะนี่นั่นก็บอนนี่เครื่องเป็นตาอยู่ได้ทุกคนนี่สติ๊กกับเมทามิดกับบ่อยู่เพิ่นก็พับเครื่องไว้เนาะนี่ เอาโอเคเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวคลิปนี้สาวนกก็จะขออนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนเนาะทุกคนเนาะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเฉพาะคลิปนี้สาวนกขอกล่าวคำว่า สบายดี
ขอบใจ เอฟ ซี ผู้มีน้ำใจ แบ่งปัน เหมือนฟ้าบันดาลให้สร้างรายการนี้มา ช่วยเหลือคนทุกข์คนจนหรือคนด้อยกว่า ด้วยแห่งศรัทธา บุญนำพาได้มาร่วมทาง